ด้วยกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย เป็นวาระเร่งด่วนด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านเนินทองมีความตระหนักถึงการดำเนินการในการวางระบบแผนเผชิญเหตุและการป้องกัน รวมทั้งได้ดำเนินการปรับปรุงแผนให้ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน เพื่อเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างทักษะในการรับมือภัยพิบัติให้แก่บุคลากร ครูและนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเนินทองจึงได้จัดกิจกรรมการอบรมฝึกซ้อมทักษะแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมและรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เพื่อลดความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคน ทางโรงเรียนได้มีการเตรียมการซักซ้อมดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุแผ่นดินไหว โดยมีการฝึกซ้อมเสมือนจริง อย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง โดยมีการใช้แผนเผชิญเหตุในการใช้อาคารสถานที่เมื่อเกิดแผ่นดินไหว มีแนวปฏิบัติเมื่ออยู่ในอาคารหรือห้องเรียนดังนี้ ขณะเกิดแผ่นดินไหว หนึ่ง อย่าตกใจและพยายามตั้งสติ สอง ปฏิบัติตามหลัก หมอบ ป้อง เกาะ โดยหมอบใต้โต๊ะหรือหลบในจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรง พร้อมยึดเกาะโต๊ะหรือที่กำบังและเคลื่อนตัวไปตามแรงสั่นสะเทือน สาม อยู่ให้ห่างจากประตู หน้าต่าง กระจก และสิ่งของที่อาจจะล้มทับได้ สี่ ห้ามออกจากห้องเรียนทันที จนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุด และต้องได้รับคำสั่งจากครูเท่านั้น หลังแผ่นดินไหวสงบ ให้นักเรียนปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง รอฟังคำสั่งจากครูก่อนอพยพ หากได้รับคำสั่งให้อพยพออกจากห้อง ให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ออกจากห้องอย่างเป็นระเบียบ อย่าวิ่งหรือเบียดเสียดกัน สอง ให้นักเรียนใช้บันไดที่ใกล้ที่สุด และ สาม ให้นักเรียนรวมตัวที่จุดรวมพล สนามฟุตบอล และรอคำสั่งต่อไป หากมีผู้บาดเจ็บ ให้รีบแจ้งครูหรือเจ้าหน้าที่พยาบาลทันที แนวปฏิบัติเมื่ออยู่นอกอาคาร ให้นักเรียนหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้อาคารเรียน ใต้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ให้อยู่ในที่โล่งแจ้งหรือจุดรวมพลของโรงเรียน ครูประจำชั้นตรวจนับนักเรียนและรายงานต่อผู้บังคับบัญชาการ หากมีเด็กสูญหายหรือบาดเจ็บภายในอาคาร ให้รีบรายงานต่อผู้บังคับบัญชาการเหตุการณ์ทันที แจ้งรายงานเหตุการณ์ต่อผู้ปกครอง และนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป ภัยพิบัติแผ่นดินไหวเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่เราสามารถเตรียมความพร้อมและลดผลกระทบได้ หากทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ และมีการฝึกซ้อมอย่างถูกต้องถูกวิธี สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านเนินทอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมฝึกซ้อมเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ